ค่ะวันนี้เป็นเงินเป็นวันแรกนะคะของการที่ยืนยันตัวตนลงทะเบียนที่จะรับเงินดิจิตอลก็คือมันก็จะมีในส่วนของที่เป็นผู้ผู้ใช้เงินก็คือเป็นบุคคลธรรมดาอย่างเรากับผู้ที่รับเงินก็คือจะเป็นร้านค้า ซึ่งร้านค้าที่จะมีสิทธิ์ที่ที่จะได้รับเงินดิจิตอลตรงนี้ก็คือต้องเป็นร้านค้าที่ เข้าอยู่ในระบบภาษีมูลค่าเพิ่ม แล้วร้านค้านั้นก็คือมีการเสียภาษีอย่างถูกต้อง แต่ทีนี้ร้านค้าไหนที่คิดว่าตัวเองอ่ะขายขายสินค้าที่ที่สามารถอยู่ในในในข้อกำหนดของดิจิตอลได้มันก็จะมีสินค้าที่อยู่ในโครงการของเงินดิจิตอลมันจะมีพวกสินค้าที่เป็นอุปโภคบริโภคเช่นเป็นข้าวสารไข่ไก่พวกอะไรที่ใช้ในชีวิตประจำวันเราเนี่ยนะคะแล้วก็พวกเครื่องดื่มแต่มันจะต้องเป็นเครื่องดื่มที่ไม่มีแอลกอฮอล์เป็นพวกสบู่ยาสีฟันผงซักฟอกอะไรพวกนี้ แล้วก็สินค้าเพื่อการศึกษาเช่นเครื่องแบบนักเรียนเครื่องเขียน สินค้าที่เป็นวัตถุดิบเกี่ยวกับพวกการเกษตรเป็นปุ๋ยเป็นยาฆ่าแมลงพวกนี้แล้วก็เป็นพวกยารักษาโรคแล้วก็ธูปเทียนอะไรพวกเนี้ยพวกเนี้ยเป็นสินค้าที่อุปโภคบริโภคในชีวิตประจำวันใช้ได้ แต่ทีนี้ก็ข้อควรระวังก็ว่าถ้าเกิดร้านค้าอันนั้นไม่เคยยื่นภาษีบุคคลธรรมดามาก่อนเลย เพราะฉะนั้นการที่คุณยืนยันลงทะเบียนปุ๊บคุณอาจจะไม่มีสิทธิ์ตรงนี้ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณเป็นร้านค้า ที่คุณรู้ว่าคุณไม่เคยยื่นภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาเลย แล้วคุณไม่มีความรู้ในเรื่องนี้ก็สามารถติดต่อมาหาหรือทักมาหาเราได้นะคะ เรามีคำแนะนำให้ค่ะ